ทุกคนวันนี้เราก็เรียนคิดคณิตไวนะครับ
เดี๋ยวแกเป็นเด็กนักเรียนไม่ใช่หรอแกต้องเรียนคนเดียว
เดี๋ยวนี่วันไหน
โอเคง่ายๆเอาง่ายๆก่อน1บวก1ได้เท่าไหร่
3
ไม่ใช่อีโง่2
อะแต่
ไม่จริง2บวก2ได้เท่าไหร่
8
4ตั้งหาก3บวก3ได้เท่าไหร่
9
6จ้ะ4บวก4ได้เท่าไหร่
0
4บวก4ได้8สิครับ5บวก5ได้เท่าไหร่
1,000
10ตั้งหาก
อะแต่
โอเคไปแข่งกันเถอะ แล้วแรกก็มีบวกลบคูณหารเราก็เลือกกันไหนก่อนอ๋อขอค้านได้แบบไม่ได้เดี๋ยวก็ทำให้เป็น
เฮ้ยดูว่าผมเก่งที่สุดเลยดู
คุณห้ามีอะไรบอกอะไร
เปลี่ยนใจแล้ว
บอกจากการคุณหาเนี่ย
โอเคไปเรื่องบวก Let's go บวกก่อน ฮะ2บวก2 2บวก2ได้เท่าไหร่คุณฮะ
ไม่บอกฮะกดล้อเลยล้อเลยบอกก็ได้4ไง
อ่า
โอเคปลากลัว
ปลากลัว
เอา
เอาใหม่ทุกคนผมจะ ว่าไปอีกตาหนึ่ง
เฮ้ยอย่าขี้โกง
ทำไมอ่ะก็มันยากจริงนะโอเค
7บวก4ได้เท่าไหร่ไม่บอกแล้วนะคะเนี่ย
อ้าว11สิค่ะ11ง่ายๆโอเคอี so easy บวกเลข3บวก3 9สิครับ โอ้ easy เหมือนผมเคยเล่นเลยแล้วเนี่ย
อะไรเมื่อก่อนคุณครูสอนไปเปล่าว่าคิดเลขอ๋อผมเคยสอนคุณครูอนุบาลครูชื่อว่าครูบีเดี๋ยวเอง เอาชื่อมาจากคุณครูเราได้ไง
อ้าว
13 4 13
โอเค13ต่อไปก็ตรงนี้ easy แล้วมันก็แหลก เอ้ย มันไม่ได้ยากแกโฮมแหลก เย้ หายกระโดดยากเลยหาย
โอเค
ต่อไป นึกก่อน 16เหรอ <laughs> yes
yes yes yes
กระโดดดาวปี ปลาเกลือ ทำไมต้องมีการปลาเกลือ
เฮ้ยอย่าฮุกไม่เหาะออปปี้
อ๋อปี ตรงนี้13บวกฮะ นี่13
21 4
แอ
โอ้ไม่คิดเลยเอามั่วๆไปเลยเหรอ
18 yes sir
อย่าเอามั่วๆอีกนะคราวนี้
ก็ได้ เนี่ย
ออปปี้มันง่ายๆไอ้
18ใช่ปะ ช้าๆ ช้าๆ แน่
ได้แล้ว11บวก12
เอาไปมั่ว
เออเอามั่วๆไปทำไมเนี่ย
ๆอ่ะ
เอามั่วๆอ่ะ
เธอเพื่อนโชว์แล้วเอาไปที่สตาร์ไปเลย
เพื่อนโชว์แล้วก็ไม่บอก
นี่เอียตายเหมือนเพื่อน13เพื่อนบอก
เฮ้ย
เชลเว็บแน่เพื่อนแน่
14เอามั่วๆไปเลย
โจใช้เอามั่วๆเอามั่วๆไปเรื่อยๆดีกว่าคือก็หา เอามั่วๆ นั่นเยี่ยมไม่หบตาย
15
เนี่ยเอามั่ว
โอ้โหคือไม่เอฟไม่เอามั่วๆนั่นมัน
ๆ X ใน FBI กระโดดและ X ขอโทษด้วย เอามามา ชาวแวบ อาวี เนี่ยต้องเริ่มใหม่หมดเลยใช่ปะเนี่ย อันไหนกันแน่เนี่ยฮะ เนี่ย ต้องเริ่มใหม่หมดเลยโอเคไม่เอามั่วๆแล้ว จำเอาไว้กระจานแดงอาจารย์แดง yes sir
เอ้ยเองสคริปต์แล้วเองก็ชนะไม่บอกเราเลยเหรอ
อ้าวผมนับอยู่นะอันอะ
อะไร ทำไมไม่บอกคนอื่นคนอื่นก็ได้มีความรู้อะไรแบบนั้น
นะอ้าวก็ไม่บอก แล้วส่วน x กับ เขาตัวนี้ทำไม่ได้แน่เลยอย่า
สอนนี้ก็ได้เองทำไม่เป็นก็ช่างเถอะ
ช่างหัวมัน ในสองสี่ ว่าคราวนี้ไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลอะเองอยากไปเที่ยวทะเลเหรอเอส
อยากไปเที่ยวทะเลคุณพ่อมีตังค์เปล่า
ไม่มีตังค์
นี่ก็บอกไปเชื่ออะไรเนี่ย
โอเค let's go
เอื้อ เจ็ดสี่ เอื้อ
สรุปสี
โอ้ยเอื้อก็ไม่บอก โอ้โหห้ามโดนสีนี้ เอื้อ ให้อยู่ตรงสีฟ้าก็ไม่บอก ให้อยู่ตรงสีฟ้า เอื้อจมน้ำ แน่จริงก็มาแน่ ต่อไป ขอนึกสักครู่หนึ่งเนี่ยโอ้คุณเลื่อนขอบคุณที่ ช่วยเรา เพื่อไม่ต้องห่วงไม่ต้องสังเกต
SD bus SD bus โอ้
ไม่ต้องห่วง ใจฟาร์มขี้โกงของฉันอ่ะมันง่าย น่า อีจอยซี่
เอ้ยเอเยสขี้โกงทำไม
ทำไมอ่ะ มันยากนะ
โอเค เดี๋ยวพ่อช่วย ว้าวโอเคประมาณ6นะ
เจ๊งเอาจริงสิ ใส่ด้วยแฮะ
ก็จริงเอเยส
อย่าทำให้ผมตายนะ
โอ้ ยิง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 โอเคเดี๋ยวนับให้ ข้อ5เหรอ
อาจจะใช่ จริงด้วย
จีเนียสคุณห้า คุณห้าหมายถึงคุณครูหนูเลยผมจะเรียกคุณห้าว่าคุณครูเอาจริงเสเพราะคนอะเป็นคุณครูได้ ป่ะคุณห้าอยากเป็นคุณครูใช่ปะไม่ใช่อยากเป็นยูทูบเบอร์
อ้าว คุณน่าช่วยทำให้หน่อย
25ยังไงก็25
เอ๊ะ ก็น่า บอกฉลาดไง
15เหรอ
เอาใช่ยะ
โอ้โหฉันไม่ได้อัจฉริยะขนาดนั้น
นั่น
นี่
ยัน นี่
เงิน โอ้ย
เอามั่วๆ เอาดับ
Genius AIS เหมือนเดิม Genius AIS
13เหลือด่านเท่าไหร่เนี่ย คุณนายดูไม่ได้ด้วย
5ชีต
โอเค28เงายังไงก็ไม่ใช่27 19ใช่เนี่ยไม่ใช่27มันลดเร็ว
โอเค
Let's go.
ต้องเหลือ44สิคะ
จริงจีเนียดเอ้ยเย็ด
2.0
เดี๋ยวก็ทำยังไงอีก เมื่อกี้ทุกคนไม่ได้เห็นอะไรนะผมโง่เอง อะไรนะ นี่ใช่เปล่า นี่แหละที่ฉันตาย น่ากลัว
แอร์เนี่ยน่ากลัวที่สุดและทำตัวเล่นเกม
ได้แล้ว
6 โมงเช้านะ ช่วยนะอย่านับ
เออแหละเพื่อนนำผม
โอเค
เย้เย้ yes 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 และส่วนคูณหารน่ะผมทำไม่เป็นนะ
โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเอทำไม่เป็น แล้วอย่าลืมด้วยล่ะอย่าลืมกดไลค์ให้เกมนี้ด้วย เดี๋ยวให้ฟังค่ะเดี๋ยวโอเคอย่าลืมกด subscribe
ด้วยใช่